ดีตอนบ่ายครับ วันนี้ก็มาตัดอ้อยขอนแก่นกันครับ อยู่ในป่าอ้อยครับ บรรยากาศวันนี้เย็นๆครับ วันนี้ผมมาชั่งอ้อยให้ดูครับ กองถี่ตึ๊บเลย อ้อยสองลำมีแบบใหญ่ยาวกับผอมยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ 3 เมตร 3 เมตร 70ครับ มียาวกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวจะลองชั่งให้ดูนะครับ ว่าลำเล็กนี่มันจะหนักกี่โลครับ ลำเล็กน้ำหนัก 2.8 ครับ ลำเล็กขอนแก่น 3ครับ มาดูลำใหญ่ครับ ลำใหญ่จะมีน้ำหนักกี่โลครับ อ้อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ น้ำหนักอยู่ที่ 4.6 ครับ ลำนี้น้ำหนัก 4.6 ผมจ้างเขาถ้าใส่ 15 ลำก็ยกไม่ขึ้นนะครับ มัดละ 3 บาท <laughs> แบกขี้แตกเลยครับงานนี้